พลเรือเอกของกองทัพเรือศัตรูที่โซโลกับซันจินั้นต้องก้าวข้ามไปให้ได้ในฐานะแม่ทัพของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางกลุ่มโจรสลัดของสี่จักรพรรดิสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งและก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาพูดถึงนะครับเหล่าแม่ทัพของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางกันบ้างดีกว่าแต่หลักๆวันนี้เนี่ยก็คงจะพูดถึงโซโลแล้วก็ซันจิเนาะเพราะว่าสองคนนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนเลยแหละครับว่าเปรียบเสมือนเป็นมือขวาแล้วก็มือซ้ายของลูฟี่หมวกฟางเพราะถึงแม้ว่าคนหนึ่งนั้นจะเป็นนักหลงทางอันดับหนึ่งของโลกส่วนอีกคนหนึ่งนั้นจะเป็นนักหม้อหญิงอันดับหนึ่งของโลกอย่างซันจิแต่ถ้าพูดตรงๆแล้วสองคนนี้เนี่ยเป็นที่พึ่งนะครับที่ดีเลยล่ะสำหรับกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางซึ่งในอนาคตนั้นกลุ่มหมวกฟางเนี่ยต้องปะทะนะครับกับคนระดับพลเรือเอกจอมพลเรือหรือแม้กระทั่งนะครับพวกห้าผู้เฒ่าอยู่แล้วซึ่งจากล่าสุดนะครับเราได้เห็นและฝีมือลูฟี่ที่ปะทะกับพลเรือเอกคิซารุนะครับซึ่งลูฟี่เนี่ยถ้าพูดในแง่การโจมตีเพียวๆเลยก็ต้องพูดตรงๆเลยแหละครับว่าทำได้ดีมากๆเลยนะครับดีกว่าคิซารุแต่อาจจะมีจุดอ่อนเล็กๆน้อยๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องการฟื้นฟูตนเองแต่จุดนี้นะครับเชื่อว่าอีกไม่นานแหละมันก็คงจะสามารถแก้ได้นะครับว่าเออสามารถยืนระยะได้นานนะในการใช้ร่างเกียร์ห้าหรือแม้กระทั่งการฟื้นฟูตนเองนะครับสามารถยืนในการต่อสู้ได้นานกว่านี้ซึ่งถ้าถึงจุดนั้นจริงๆนะครับลูฟี่นั้นเนี่ยมันก็จะเหนือไปกว่าพลเรือเอกอย่างชัดเจนแล้วล่ะในตอนนั้นนะครับและถึงตอนนั้นจริงๆพลเรือเอกนั้นเนี่ยก็คงจะได้มาต่อกรนะครับกับเหล่าแม่ทัพกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางก็คือโซโลกับซันจิแน่นอนซึ่งจุดนั้นจะเป็นจุดที่สำคัญมากๆเลยเพราะว่าโซโลกับซันจินั้นเนี่ยก็เหมือนเป็นด่านหน้าและกันให้กับลูฟี่พวกเขานั้นก็ต้องต่อกรกับพลเรือเอกนะครับซึ่งพลเรือเอกในเรื่องวันพีซแต่ละคนนั้นก็ฝีมือนะครับจัดจ้านนะครับในย่านฝั่งธนทั้งนั้นเลยนะครับคือฝีมือระดับที่ไม่ธรรมดาเลยทั้งสิ้นยิ่งพลเรือเอกยุคเก่านะครับโอ้โหโคตรเก่งเลยอย่างคิซารุหรือพลเรือเอกยุคใหม่นะครับฝีมือเอาจริงๆก็อาจจะไม่ได้ด้อยไปกว่าสักเท่าไหร่นะครับก็อาจจะด้อยกว่านิดๆหน่อยๆแต่ท้ายที่สุดแล้วก็ล้วนแล้วแต่เป็นศัตรูนะครับที่ตึงมือของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางสุดๆเลยล่ะวันนี้ก็เลยนะครับจะมาพูดเกี่ยวกับประเด็นนี้กันนะครับว่าโซโลกับซันจินั้นพวกเขาทั้งสองคนต้องเข้าข้ามคนระดับพลเรือเอกของกองทัพเรือไปให้ได้เพราะจากสถานการณ์ล่าสัตว์ในตอนนี้ก็อย่างที่ทุกคนรู้เลยแหละครับว่ามันมีนะครับคนที่มีฝีมือเหนือไปกว่าคนระดับพลเรือเอกคือเหล่าห้าผู้เฒ่าหรือแม้กระทั่งท่านอิมจึงทำให้อันนี้เนี่ยก็เป็นบททดสอบที่สำคัญเป็นจุดที่สำคัญที่พวกเขานั้นต้องเข้าข้ามไปให้ได้กับคนระดับนี้ซึ่งเอาจริงๆแล้วนะครับถ้าพูดถึงนะครับศัตรูระดับพลเรือเอกของกองทัพเรือผมขอเอาบรรทัดฐานละกันของคิซารุนะครับมาเป็นบรรทัดฐานซึ่งสิ่งหนึ่งที่เราเห็นได้อย่างชัดเจนเลยแหละครับว่าพลเรือเอกของกองทัพเรือนั้นก็ไม่ได้มีดีนะครับเพียงแค่พลังผลปีศาจเท่านั้นพวกเขานั้นนะครับยังมีดีเกี่ยวกับการใช้ฮาคิของตนเองอีกอย่างเช่นพลเรือเอกคิซารุอย่างเงี้ยก็จะเห็นว่าคิซารุนั้นเนี่ยไม่ได้มีดีแค่ความเร็วเท่านั้นแต่เขานั้นใช้ความเร็วในการโจมตีนะครับได้แบบโคตรมีประโยชน์เลยคือเขานั้นนะครับก็มีคอนเซปต์แหละครับว่ายิ่งมีความเร็วมากเท่าไหร่การโจมตีนั้นก็ยิ่งมีความรุนแรงมากขึ้นเท่านั้นก็ใช้ความเร็วของแสงนี่แหละเป็นแรงหน่วงนะครับในการโจมตีศัตรูโดยใช้ความเร็วในการเสริมแรงในการโจมตีแล้วก็บวกกับฮาคิของตนเองที่โจมตีเข้าไปอีก ซึ่งฮาคิของคิซารุนั้นเชื่อว่าก็อยู่ในระดับที่ไม่ธรรมดาด้วยเช่นกันเพราะว่าคิซารุนั้นเป็นผู้ที่สอนนะครับการ์ดอันทรงพลังให้กับเซนโตมารุนะครับแล้วก็เซนโตมารุนั้นก็มักจะเอาการ์ดนี้นะครับไปขิงกันทุกคนเลยแหละครับว่าการ์ดฉันเน่ยเป็นการ์ดที่ดีที่สุดเป็นการ์ดที่ไม่มีใครนั้นเนี่ยสามารถที่จะโจมตีเข้าได้ท้ายที่สุดนะครับก็ถูกคิซารุโจมตีเข้าไปแทนแต่ไอการ์ดนี้นะครับก็เป็นการ์ดนะครับที่คิซารุเนี่ยเป็นคนที่สอนเซนโตมารุด้วยจึงทำให้คิซารุนั้นเนี่ยโอ้โหก็ครบเครื่องต้มยำตำบอลเลยนะและเราก็เห็นได้ชัดแหละครับว่าคิซารุนั้นเนี่ยก็มีความชำนาญในการใช้นะครับพลังผลปีศาจของตัวเองค่อนข้างมากไม่ว่าจะเป็นการดัดแปลงนะครับก็คือใช้แสงของตัวเองนั้นดัดแปลงเป็นร่างโคลนหลายๆอันเลยในการแบบว่าใช้หลอกในการโจมตีหรือใช้โจมตีในการโจมตีศัตรูนั่นแหละครับซึ่งอันนี้ก็เป็นจุดเด่นๆเลยนะครับความสามารถของพลเรือเอกคิซารุซึ่งถามว่านะครับคิซารุนั้นเหมาะสมในการต่อกรกับใครมากกว่ากันระหว่างโซโลกับซันจิโดยส่วนตัวผมนะถ้าอยากให้จับคู่การต่อสู้กันก็อยากให้ต่อสู้กับซันจิมากกว่าเพราะว่านะครับทางด้านคิซารุเนี่ยมันจะมีจุดเด่นเรื่องความเร็วใช่ไหมความรุนแรงในการโจมตีหรือการป้องกันซึ่งมันก็จะตรงคอนเซปต์เลยนะครับกับความสามารถของซันจิด้วยซึ่งซันจิในตอนนี้ร่างกายของเขานั้นอยู่ในระดับนะครับที่เหนือมนุษย์ไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับเรื่องความเร็วของเขาที่สามารถเพิ่มความเร็วได้นะครับในระดับปีศาจหรือแม้กระทั่งร่างกายของเขานั้นนะครับก็มีความทรงพลังสุดๆเลยนะครับก็คือร่างกายนั้นแกร่งและถึงแม้นะครับจะถูกโจมตีนะครับจนหน้าบุดๆเบี้ยวๆไปก็ยังสามารถนะครับดัดแปลงให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้เช่นกันนะครับซึ่งไอเนี่ยผมว่าถ้าเป็นการต่อสู้กันคงเป็นการต่อสู้ที่สนุกนะครับแล้วก็เป็นบททดสอบที่ดีด้วยเช่นกันเพราะว่าเรานั้นก็จะได้เห็นเลยแหละครับว่าซันจินั้นที่อัปเกรดร่างกายตัวเองมาได้เหนือมนุษย์ขนาดนี้เขานั้นต้องมาเจอของจริงการต่อสู้จริงๆที่เหนือไปกว่านะครับมือซ้ายมือขวาของจักรพรรดินั้นจะเป็นยังไงนะครับเพราะเรานั้นนะครับในตอนนี้ก็น่าจะเข้าใจแล้วนะว่าระดับพลเรือเอกนั้นมันเป็นระดับนะครับที่เหนือไปกว่ามือขวาจักรพรรดิจริงๆซึ่งถ้าหากซันจินั้นสามารถรับนะครับการต่อสู้นี้ได้ไหวนะครับผมบอกเลยแหละครับว่าก็เป็นจุดที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับว่าสรุปแล้วขีดจำกัดของซันจินั้นจะไปได้ในระดับไหนกันนะครับเพราะตอนนี้มันก็ระดับที่เหนือมนุษย์ไปแล้วแต่ถ้าเหนือไปกว่าเดิมได้นะครับมันคงจะเป็นระดับปีศาจจริงๆเป็นระดับนะครับที่อยู่ในฐานะนะครับแม่ทัพของจักรพรรดิหรือง่ายๆนะครับแม่ทัพของคนที่จะเป็นราชาโจรสลัดอย่างลูฟี่ได้อย่างเต็มภาคภูมิแน่นอนแต่ทีนี้นะครับมันจะมีพลเรือเอกเหลืออีกสองคนใช่ไหมผมขอพูดภาพรวมไปเลยแล้วกันเนาะไม่ว่าจะเป็นนะครับพลเรือเอกเรียวคุกิวนะครับหรือว่าพลเรือเอกอย่างฟูจิโทระนะครับซึ่งสองคนนี้นะครับถึงแม้ปัจจุบันอาจจะถูกด้อยๆลงไปหน่อยนะครับว่าเออฝีมือเนี่ยอาจจะไม่ได้ระดับนะครับพลเรือเอกยุคเก่าแต่ถ้าพูดถึงความเก่งความเทพผมว่าก็ไม่ได้ธรรมดาเลยขนาดนั้นนะถึงแม้ว่านะครับทางด้านของเรียวคุกิวนั้นจะถูก discredit ไปพอควรกับการที่พี่แกนั้นบุกไปที่วาโนะแล้วก็ต้องเผ่นจนป่าราบนะครับแต่ถามหน่อยเถอะข้างหน้ามีจักรพรรดิรุ่นใหม่อย่างลูฟี่อยู่หรือว่าพวกซูเปอร์โนวาอยู่กันเต็มเอียดไปหมดเลยด้านหลังนะครับมีกลุ่มโจรสลัดผมแดงนะครับและตนเองนั้นมาเพียงแค่คนเดียวเป็นใครใครก็หนีนะครับจุดนี้ก็ต้องเป็นจุดที่เข้าใจได้นะครับในตัวของพลเรือเอกเรียวคุกิวซึ่งถ้าพูดถึงตอนนี้เราก็เห็นความน่ากลัวของเรียวคุกิวเนาะสามารถสร้างป่ามาได้นะครับก็คือป่าจะสร้างมาได้เรื่อยๆเลยซึ่งแน่นอนมันก็จะเป็นการ adapt อีกแหละครับก็คือใช้ป่านั้นในการโจมตีใช้ป่านั้นในการร่วมมือในการต่อสู้สภาพแวดล้อมนั้นเป็นป่าซึ่งถ้าดูจากผิวเผินแล้วเนี่ยเอ้ยมันก็ดูไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่นะแต่ถ้าหากนับภาพรวมจริงๆแล้วก็อยู่ในระดับที่ไม่ธรรมดาของจริงนั่นแหละกับความสามารถพวกนี้ หรือแม้กระทั่งพลเรือเอกอย่างฟูจิโทระก็ตามทีนะครับอันนี้ก็โหดมากๆเลยเพราะว่าพลังผลปีศาจเฮียแกนั้นก็คือมันจะสร้างแรงโน้มถ่วงใช่ไหมมันเป็นอะไรที่โหดมากๆเลยนะโน้มถ่วงถึงขนาดที่โน้มถ่วงนะครับไออุกกาบาตลงมาได้หรือโน้มถ่วงศัตรูได้ด้วยเช่นกันก็คือจะต้องมีฮาคิที่มันแกร่งพอควรเลยที่จะสามารถต่อต้านสิ่งสิ่งนี้ได้นะครับและฟูจิโทระนั้นก็เป็นคนที่ใช้ดาบด้วยและด้วยความที่ว่าเฮียแกนั้นตาบอดใช่ไหมเลยทำให้ประสาทสัมผัสนั้นก็จะดีนะครับกว่ามนุษย์ปกติทั่วไปเลยทำให้นะครับฟูจิโทระนั้นก็เด่นเลยล่ะนะครับในการตั้งรับการโจมตีของศัตรู ซึ่งโซโลนั้นนะครับต่อให้เจอกับใครก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นฟูจิโทระหรือเรียวคุกิวนะครับก็ล้วนแล้วแต่เป็นงานยากทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นเรียวคุกิวนะครับที่เห็นแบบนั้นนะครับสร้างป่าไม้มาได้เยอะๆซึ่งในจุดเนี้ยเป็นจุดที่ยากลำบากมากๆสำหรับนักดาบเพราะว่านะครับไอ้ป่าไม้ที่มันเยอะขนาดนั้นน่ะฟันเท่าไหร่ฟันก็ไม่หมดนะครับถ้ามันสามารถงอกขึ้นมาได้เรื่อยๆและแน่นอนนะครับด้วยความสามารถพวกนี้เนี่ยสภาพแวดล้อมในการเป็นป่าไม้มันจะทำให้นะครับพื้นผิวหรือว่าพื้นตรงพื้นเนี่ยมันจะไม่เรียบนะครับมันจะไม่ใช่พื้นดินมันสามารถสร้างนะครับทำให้ศัตรูนั้นหรือว่าผู้ที่เป็นนักดาบไม่มีหลักในการยืนที่ดีมากเพียงพอและทำให้นักดาบนั้นจะยากลำบากมากๆในการต่อสู้ซึ่งก็ถือว่าเป็นจุดหนึ่งเลยนะครับที่โซโลนั้นต้องแก้ไขพอควรเลยนะถ้าจะต่อกรกับคนอย่างเรียวคุกิวนะครับในฐานะพลเรือเอกของกองทัพเรือหรือแม้กระทั่งนะครับตัดไปที่พลเรือเอกอย่างฟูจิโทระก็ได้นะครับอันนี้ก็นับได้ว่าเป็นงานหนักของโซโลอีกเช่นเคยนะครับเป็นเพราะว่าฟูจิโทระนั้นก็เห็นแหละครับว่าฝีมือเพลงดาบก็ไม่ธรรมดาความสามารถนะครับผลแรงโน้มถ่วงอันนี้ก็เป็นปัญหากับโซโลด้วยเช่นกันนะครับปกติเนี่ยก็คุมดาบเอ็นมะยากอยู่แล้วดูดฮาคิอันนี้ถูกแรงโน้มถ่วงโจมตีเข้ามาอีกนะครับโซโลนั้นก็ต้องหาวิธีทางในการแก้ไขนะครับปัญหานี้ให้ได้หรือแม้กระทั่งนะครับทางด้านของฟูจิโทระเนี่ยจะมีจุดเด่นเรื่องการแบบว่าตั้งรับในการโจมตีไม่ได้หมายความว่าหลบหลีกนะเพราะเฮียแกนั้นสามารถใช้ดาบในการตั้งรับในการโจมตีได้โซโลนั้นก็ต้องพัฒนานะครับเรื่องฮาคิสังเกตของตัวเองให้สามารถมองเห็นอนาคตให้ได้เพราะไม่อย่างนั้นนะครับมันก็แทบที่จะไม่สามารถโจมตีนะครับคนระดับพลเรือเอกของกองทัพเรือได้เลยด้วยซ้ำแต่ก็นั่นแหละครับด้วยความที่เป็นการ์ตูนนะครับยังไงก็แล้วแต่โซโลหรือแม้กระทั่งซันจินั้นก็ต้องก้าวข้ามนะครับพลเรือเอกของกองทัพเรือได้อยู่แล้วแต่มันก็เหมือนเป็น step by step ไปนะครับ step นี้อาจจะเป็นพลเรือเอก step ต่อไปนั้นอาจจะเป็นนะครับพวกเหล่าห้าผู้เฒ่านะครับซึ่งจุดนี้ก็เป็นจุดที่ดีเลยนะครับเพราะเรานั้นก็คงจะได้เห็นนะครับการเดินทางอีกยาวไกลเลยล่ะของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางในการที่พวกเขานั้นจะเป็นโนหนึ่งยืนตึงนะครับของกลุ่มโจรสลัดนะครับหรือว่าของโลกเลยก็ได้นะที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับเพราะในตอนนี้เนื้อเรื่องนั้นก็เข้าสู่ช่วงท้ายๆแล้วเราก็คงอยากจะเห็นแหละครับว่าการเดินทางของกลุ่มหมวกฟางในฐานะผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกนั้นเป็นยังไงส่วนประเด็นที่ว่าจะเจอนะครับกับคนระดับพลเรือเอกตอนไหนนั้นอันนี้เนี่ยก็ยังไม่สามารถพูดได้เนาะก็คงจะเป็นสงครามครั้งต่อๆไปแล้วกันนะครับเพราะยังไงก็แล้วแต่มันก็ต้องมีสงครามที่ต่อกรกับฝั่งรัฐบาลโลกอยู่แล้วนะครับและการที่นะครับโซโลซันจิหรือแม้กระทั่งจินเบก็ได้รวมเข้ามาพวกเขาเหล่านี้ก็คืออยู่ในฐานะแม่ทัพของกลุ่มหมวกฟางไปแล้วพวกเขานั้นก็ต้องต่อกรกับคนพวกนี้นี่แหละเพื่อนะครับเป็นปูเส้นทางหรือว่าให้นะครับจักรพรรดิกลุ่มหมวกฟางอย่างลูฟี่นั้นไปต่อกรกับคนที่มันระดับบิ๊กกว่าเหนือกว่าให้ได้นะครับอย่างเต็มภาคภูมิจุดนี้ก็เป็นจุดน่าสนใจเลยนะครับแล้วทุกคนคิดว่ายังไงบ้างคิดว่านะครับยังขาดอีกตรงไหนบ้างนะครับที่กลุ่มหมวกฟางพวกแม่ทัพพวกนี้จะสามารถต่อกรกับพลเรือเอกได้ก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กดติดตามนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ